อ่า ก็ เราคนดูช่วงนี้เราคนดูนะครับ เราต้องรอก่อน แล้วก็ผมขอโทษที่ห่างหายไปนาน เพราะว่าผมไม่มีเวลาทำคลิปสักที แล้วตอนนี้ผมในที่สุดผมก็ได้มาทำคลิปสักที นะ เอ่อ ถามจริง อันนี้ท่านผู้ชมดูย้อนหลังหรือว่าดูผมแบบ stream อยู่ครับ บอกมาได้นะครับ คอมเมนต์ ไม่ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์ครับ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อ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  ตื้อตื้อ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อเพลงอะไรเนี้ย โอเคครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมาแล้วก็ อย่าลืมทักทายกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ เราอ่า กำลังทำการไลฟ์สดอย่างสนุกสนานนะครับ มันสนุกตรงไหนเนี่ย มันไม่มีคนดูอ่ะทุกคน ดูผมหน่อย ผมไม่มีคนดูเลยอ่ะ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ เพราะว่า ผมต้องการ ตังค์ นะ อ่ะโอเค อ๋อผมลืมบางอย่างไป เกือบลืมไปเลย เกือบลืมไปเลยนะ ก็ว่าอยู่ทำไมท่านผู้ชมจอยไม่ได้และอีกอย่างมันมีคนดูด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ อ่า อันนี้ให้นะครับ Control C มา แล้วก็ กด Control V โอเคครับ อันนี้ผมได้ปักลิงก์เซิร์ฟ V เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครจะมาเล่นด้วยก็ เชิญนะครับ กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้เลย โอเค อ่ะจังหวะนี้ก็รอคนดูไปนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับก็ยังไม่มีคนดูเช่นเดิมนะครับ อ่ะสวัสดีอ่ะสวัสดีน้องคนแรกของสัปดาห์เออไม่ใช่น้องคนแรกด้วยนะครับ น้องเป็นคนดูคนแรกที่มานะครับ โอ้ โอเคครับ ถ้าน้องเข้ามาแล้วถ้าน้องก็กดเข้าลิงก์เลยครับ กดกดเข้าลิงก์เลย นะ กดเข้าลิงก์มาเลยที่ผมปักหมุดไว้ ติด Blox Fruits อ๋อ โอเค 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 โอเคโอเค อืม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  อืม อ่าท่านผู้ชม ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนผมเลยอ่ะทุกคน อือหือ เข้ามากันหน่อยครับ ผมไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ย ไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟเลยเงื้อเงื้อ อะไรเนี่ย X R for eating not hunting อ๋อ เข้าใจละ เออ เออ โอเค ไม่มี Robux โอเคครับท่านผู้ชม เล่นเกมอื่นก่อนเนาะ มันว่าพี่เล่นเกมอื่นหรือน้องเล่นเกมอื่น ไม่เข้าใจ เออ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็กดเข้าลิงก์ทางด้านบนที่ผมปักไว้ให้เลยนะครับ โอเคไหม ตรงนี้ก็จะเป็นเขาดาว MiniGame ใหม่นะครับ ตรงนี้ อีกสี่ชั่วโมง อ่าถ้าท่านผู้ชมอ่าเห็นว่า เอฟเฟกต์ผมลายตาก็บอกผมด้วยเดี๋ยวผมจะเอาออก อ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อแอะอ๋อของที่ผมอ่าใส่อยู่ตอนนี้ก็คือของที่หาไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ มันคือของฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนแล้วก็ เอ็กฮันนะครับ อะไรไม่มีอีควิปสองอัน อ่าโอเค อืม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  อืมอืมอืม เดี๋ยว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 ยกเลิกข้อความยกเลิกข้อความ ถามว่าผมพูดทำไมก็ไม่มีอะไรหรอก โอเอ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 อีเอลอาโออาอีโออาโอเอถ้าใครมาแล้วก็เชิญกดเข้าลิงก์เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนจริงๆ เดี๋ยวผมยืนบนหลังคาก็แล้วกัน เพื่อมีคนมา โอเค โอ้ โอเอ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 อีเอลอาโอ อีโอโอเอ เอลอีอาอีโออีเอ เอ อาอี โออีเอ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  เออเออ รอไปนานหน่อยนะ ลงดันสักห้านาที โอเคครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอ เอ เอฟ เค รอ เอฟ ซี คนอื่น ก็แล้วกัน อืม โอเค ถ้าใครมาแล้วก็ เชิญเข้ามาหาผมแต่ตอนนี้ผมเหงามากผมก็เลยเปิดเพลงฟังเลย โอเค โอแอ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 อีเอลอาโออาอีโออา เออมันยังไม่มีคนมาอีกเหรอครับโอ้โห ผมเหงานะครับ เออ อู้เอะไอไอเอายังยังยังเออ ตึง เจอเจอ เหลือสองด่านโอเคครับ อะแล้วอะเอีย จบละโอเคครับ ดูดูดู ดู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  ดู อูอาอายูอาโอ อาอูอาอูอาอีอาอีโออาอูโอ โออีโอ โออาเออีอูอาโอ อาอูอาอูอา เจ้า อี อี อีอีอี เออเออ มันเออ เดี๋ยวกดผิด เติร์ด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  อ่ะโอ น้องผมรออยู่นะไม่มีใครมาเลย ผมห่างหายไปนานแล้วก็ไม่มีใครจำผมได้เลยอะเนี่ยโอ้โห เออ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  ดึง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  เออ E เอ เอ ยู โอ ยู เอ เอ ล อา เอ เอล ยะ E U U I L I E I R เออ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  ว้าวอยู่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  ว้าวมีอูอาโอ โอ้นี่มันเครื่องปล่อยลูกบอลเนี่ยนะทุกคน โอ้โห ไม่มีใครมาเลย ผมเหงาครับ ขอตีบอสก่อนนะหน่อย ลงดันอยู่ อืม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  อืม อืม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  อ่ามันจะไม่สนุกนะครับถ้าไม่มีคนมาแบบเนี้ย แต่ผมรออยู่ อ่า ถ้าใครมาดูแล้วอย่าลืมกดลิงก์ที่ผมปักหมุดให้ด้วยตอนนี้ผมกำลังจะเอ่อ เดือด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  อืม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  โอ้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  อีเอ อีอูอา ไออูอาโอ อาอาอาอีไอ โออา อีโอ ถ้าใครอ่ะถ้าใครมาแล้วก็อย่าลืมกดลิงก์ด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้ ผมเหงามาก เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมมา มาเอ้ย ตอนนี้เพื่อนผมมาเล่นด้วยผมต้องการคนดูแต่ไม่เป็นไร เพื่อนผมมาแต่ก็ดีเข้าไม่ ด้วยเข้า ไม่เข้าแม็กกันหรือเปล่า อ่า แต่ที่รู้ก็คือเพื่อนผมมาแล้วผมสามารถเล่นกับเพื่อนผมได้ละ เพื่อนของผม อันนี้คือเพื่อนของผมนะครับ Epic อ้าว โอเคผมทำการกระโดด ขี้เกียจเขียนอ่าคำว่า stream ครับพิมพ์แบบเดียว โอ้เราจะออกเพื่อกำลังเล่นอยู่เลย เขาน่าจะไม่กดเข้ามากันนะครับแต่ต้องกดนะครับต้องกดตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนจริงๆนะ อ่าไม่นะ ต้องการอีกคนนึง ต้องการอีกคนนึงอ่ะ ต้องการอีกคน ถึงเล่นได้ อ่าถามว่าทำไมผมหาย เพราะว่าผมหลุดนะท่านผู้ชม โอ้โห ดีมาก ตบมือให้ดังๆโลกบอก อะไรเนี่ย ขอโทษแล้วกันเข้าระบบไม่ได้ อ๋อ ใกล้ตายแล้วนะ โอ้เกมเด้งอ่ะ โอเคเข้ามาใหม่แล้วท่านผู้ชม มาครับมาครับ อ่า อืมเยี่ อีกเออ อืม อ่าผมว่ามันแปลกๆละ มันแปลกๆละ ต้องนะ ต้องนะครับท่านผู้ชม อ่าโอเค โอ้ โอ้ยโอ้ยเอ้ยอูอาไออูอาโอ อาอูอาอาไอ อูอาอีโอ โอย คุณเรียกเขาเป็นอะไรอ่ะ อ่า น้องครับ เอ่อ ถ้า ใครตอบได้ว่ามันเป็นอะไรก็ช่วยตอบนะครับ ตอนนี้ผมสงสัยมาก เพื่อนผมแกล้งวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกล้งคืนเดี๋ยวแกล้งคืน โอเคก็คลิปในวันนี้เล่นไม่ได้แล้วก็ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ live stream หน้า สวัสดีครับ